สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ khaoyoi news ประจำวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม 2564 กับผมพิทยาศรีหอมนะครับ วันนี้เรามีคงหลากหลายประเด็นนะครับ และเรายังต้องติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับอย่างเคร่งครัด เนื่องจากวันนี้พบผู้ติดเชื้อทะลุ 20,000 รายเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ รวมไปถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนะครับ เริ่มต้นด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดเพชรบุรีนะครับจำนวน 140 ราย ซึ่งเป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์แล้วนะครับที่ยอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดของเราเกิน 100 รายนะครับ ส่วนยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งประเทศนะครับ วันนี้พบจำนวนรวม 21,379 รายนะครับ มีผู้เสียชีวิตจำนวน 191 รายนะครับ ดังนั้นเราทุกคนนะครับต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆนะครับ อย่างเคร่งครัดเพื่อหยุดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ไม่ให้ทะลุ 30,000 รายนะครับ อย่างที่หลายฝ่ายได้คาดการไว้ ขณะที่การสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยของเรานะครับ ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อภายในบ้าน ผู้พักติดเชื้อโควิด -19 นะครับ พร้อมกันนี้ยังได้ลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อภายในวัดโพหมู่ 2 ตำบลบางเข็มด้วยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน เนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับของเรายกระดับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามคำสั่งของจังหวัดเพชรบุรี เทศบาลเขาย้อยนะครับ โดยนางฤมลสมบัตินิมิตรนะครับ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้ลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการนะครับ ห้ามนั่งรับประทานอาหารภายในร้าน พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ผู้ประกอบร้านอาหารนะครับ ในเขตเทศบาล ปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดเพชรบุรีอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภายในพื้นที่ เช่นเดียวกับพื้นที่ตลาดสดเทศบาลนะครับ ที่เปิดให้บริการทุกวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ โดยเทศบาลตำบลเขาย้อยได้ปฏิบัติตามมาตรการของคณะทำงานสปก.อำเภอเขาย้อยอย่างเคร่งครัดได้แก่ 1. ผู้ขายตลาดนัดต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอเขาย้อย หรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่อยู่ในอำเภอเขาย้อยเท่านั้น 2. ตลาดนัดต้องดำเนินการตามมาตรการดังนี้ ผู้ขายและผู้ซื้อทุกคนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าต้องสวมใส่ถุงมือและหมวกคลุมผม มีการคัดกรองอุณหภูมิที่ทางเข้าและทางออก นะฮะมีการตั้งวางเจลล้างมือหรือสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือที่ทางเข้าและทางออก มีการสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับ นอกจากนั้นยังได้จัดส่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ตรวจวัดอุณหภูมิของพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการภายในตลาดนะครับ และในวันศุกร์นะครับ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ได้ดำเนินการทำความสะอาดภายในพื้นที่ตลาดสดเทศบาลนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพ่อค้าแม่ค้า และพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อของภายในตลาดช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ นะครับและปัจจุบันยอดผู้ติดเชื้อยังพุ่งสูงทะลุ 20,000 รายเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันแล้วเพื่อการลดความเสี่ยงในการรับเชื้อหรือแพร่เชื้อทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับจึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัย 100% นะครับเนื่องจากจะช่วยลดการแพร่เชื้อนะครับและยังเป็นการป้องกันนะครับการรับเชื้อได้เป็นอย่างดีนะครับที่สำคัญควรสวมหน้ากากตลอดเวลานะครับทั้งที่อยู่ในบ้านหรือนอกบ้านนะครับโดยยึดหลัก3ถูกได้แก่นะครับถูกเวลาถูกวิธีและถูกชนิดโดยเมื่ออยู่ภายในบ้านนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ปิดสามารถใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย1ชั้นก็เพียงพอนะครับแต่หากต้องไปในแหล่งชุมชนเช่นตลาดสดตลาดนัดซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับขอให้ใส่2ชั้นโดยใส่หน้ากากทางการแพทย์ไว้ด้านในนะครับและสวมหน้ากากผ้าไว้ด้านนอกจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและป้องกันเชื้อได้อย่างดีขึ้น สำหรับการจัดการเรียนการสอนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับสังกัดเทศบาลทั้ง5ศูนย์ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นั้นเทศบาลตำบลเขาย้อยได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand นะครับโดยการมอบใบงานให้แก่เด็กๆถึงบ้านพักโดยวันนี้คุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับทับคางลงพื้นที่มอบใบงานและนมให้แก่เด็กๆที่บ้านพัก เช่นเดียวกับคุณครูประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดหนองส้มนะครับลงพื้นที่มอบใบงานและนมให้แก่เด็กๆที่บ้านพร้อมทั้งเน้นย้ำให้ผู้ปกครองงดหรือหลีกเลี่ยงพาเด็กนะครับออกจากบ้านพักนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อ จากสถานการณ์โควิด -19 นะครับมาติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่เขตเทศบาลนะครับในช่องคำร้องบอกเหตุเรื่องวันที่ความคืบหน้าในการขุดลอกคลองตาเมนะครับหมู่ 3 ตำบลทับคางนะครับโดยวันนี้จ่าสิบเอกสุทันแหล่งล่าปลัดเทศบาลนะครับลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการขุดลอกพร้อมทั้งเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่กองช่างปฏิบัติหน้าที่ให้เรียบร้อยและรวดเร็วนะครับส่วนในการขุดลอกวัชพืชภายในคลองขี้หมูหมู่ 4 ตำบลบางเข็มวันนี้เจ้าหน้าที่กองช่างได้ดำเนินการขุดลอกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยนำเรือไฟเบอร์มาช่วยดึงวัชพืชนะครับในช่วงที่เครื่องจักรไม่สามารถขุดลอกได้นะครับนอกจากนั้นยังได้เคลื่อนย้ายวัชพืชที่ขุดลอกแล้วเพื่อนำไปกำจัดต่อไป ต่อเนื่องกันที่การดูแลพื้นที่ในเขตเทศบาลนะครับโดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่ตัดหญ้าบริเวณถนนปิยะเพื่อความสวยงามและเป็นความเรียบร้อย ส่วนความคืบหน้าในการซ่อมไฟในเขตเทศบาลนั้นเจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่ซ่อมไฟหลายจุดได้แก่บริเวณชุมชนบ้านห้วยหลวงหมู่ 3 ตำบลเขาย้อยบริเวณชุมชนเขาย้อยเมืองใหม่นะครับชุมชนอุดมสุขหมู่ 5 ตำบลเขาย้อย บริเวณชุมชนบ้านน้อยพัฒนาหมู่ 6 ตำบลเขาย้อยและบริเวณชุมชนบ้านสะพังร่วมใจหมู่ 3 ตำบลสะพังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่คำร้องที่แจ้งให้เทศบาลเทคอนกรีตบริเวณซอยบ้านนายวันชัยหมู่บ้านดอนตะโนดพื้นที่หมู่ 4 ตำบลบางเข็มโดยวันนี้เจ้าหน้าที่กองช่างได้ลงพื้นที่สำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดท้ายกันที่ภารกิจการส่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนโดยวันนี้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้ดำเนินการส่งให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลบางเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับขณะที่ความคืบหน้าในการลงพื้นที่ตามคำร้องที่แจ้งให้เทศบาลนะครับซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุ และผู้พิการนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เจ้าหน้าที่กองช่างและเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงนะครับของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี ลงพื้นที่สำรวจบ้านของผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่หมู่1ตำบลทับคาง พื้นที่หมู่ 2 และหมู่ 4ตำบลบางเข็ม รวมทั้งสิ้น 5 รายนะครับ ซึ่งหลังจากนี้จะเร่งดำเนินการ รวบรวมเอกสารเพื่อนำส่งงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดเพชรบุรีเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไป สำหรับบ้านดอนทรายหมู่1ตำบลทับคางจำนวน 2 หลัง สารดาน1หลัง วัดโพ3หลัง หมู่ 4ตำบลบางเข็ม1หลัง นะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมนะครับและความมั่นคงของจังหวัดเพชรบุรี ปิดท้ายกันที่ความคืบหน้าในการปรับปรุงศูนย์พัฒนาวัฒนธรรมทับคางนะครับและอนุสาวรีย์สมัยอ่อนวง โดยเจ้าหน้าที่กองช่างนะครับได้ดำเนินการวางท่อระบายน้ำภายในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ